นายกท่านอนุทิน ประชุม นบข ปรับโครงสร้างข้าวไทยครั้งใหญ่ มีหยังเปลี่ยนแปลงบ้าง คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคน นี่คือช่องบ่าวท๊อปลูกอีสานบ้านโคก ช่องของคนฮักบ้านเกิด ฮักท้องท่ง และอยากให้เสียงของชาวนาได้ดังก้องไปไกลกว่าฮิมบ้านเฮา มื้อนี้บ่าวท๊อปสิพาพี่น้องมาอัปเดตข่าวใหญ่เรื่องข้าวเด้อ เพราะมื้อใดที่ข้าวมีการเปลี่ยนแปลง มื้อนั้นก็คือชีวิตพี่น้องเกษตรกรบ้านเฮา มันสิเคลื่อนตามไปนำกัน บ่าวท๊อปสิเล่าให้ฟังง่ายๆ ซื่อๆ แนวอีสานบ้านเฮานี่ล่ะ ให้พี่น้องเข้าใจภาพรวมว่า อนาคตข้าวไทยมันสิไปทางใด แล้วมันสิส่งผลจั่งใดต่อกระเป๋าเงินพี่น้องบ้านเฮา เมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ทำเนียบรัฐบาล เขามีการประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติ หรือ นบข ประชุมใหญ่ครั้งแรกของปีนี้ ประธานก็คือ ท่านนายกรัฐมนตรีอนุทิน ชาญวีรกูล คนนี้ล่ะเด้อ พร้อมด้วยรองนายก รัฐมนตรีพาณิชย์ รัฐมนตรีเกษตร สมาคมผู้ส่งออกข้าว สมาคมโรงสี ไปจนฮอดตัวแทนเกษตรกร สมาคมชาวนา เรียกได้ว่าเป็นตัวแทนของทุกเสียงที่เกี่ยวข้องกับข้าวเลยล่ะพี่น้อง การประชุมมื้อเนี่ย เขาวางแผนใหญ่เรื่องข้าว เฮ็ดทิศทางถึงปี ว่าบ้านเฮาสิแก้ปัญหาจั่งใด ดันราคาจั่งใด และสิพาข้าวไทยไปให้ไกลกว่าเก่า ระหว่างประชุม ท่านนายกได้เล่าข่าวดีที่บ่าวท๊อปได้ยินแล้วยิ้มออกแทนชาวนาเลยล่ะพี่น้อง เพราะว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงแห่งประเทศจีน ได้กราบบังคมทูลต่อหน้าในหลวงและสมเด็จพระราชินี ขณะเสด็จเยือนจีนว่า จีนสิซื้อข้าวไทย ห้าแสน ตัน โอ้ยพี่น้อง ห้าแสน ตันเด้อ บ่แม่นน้อยๆ นี่มันคือคำสั่งซื้อประวัติศาสตร์เลย เพราะเขาสั่งในวาระ ห้าสิบ ปีความสัมพันธ์ไทยจีน ถือว่าเป็นมงคลหลาย และที่สำคัญ มันคือความมั่นใจต่อคุณภาพข้าวไทย ว่าเฮายังเป็นเบอร์ต้นๆ ของโลกอยู่เด้อ ยังบ่พอ สิงคโปร์ก็ยังตกลงซื้อข้าวและอาหารล่วงหน้าจากไทยอีก หนึ่งแสน ตัน รวมแล้วมื้อนี้ บ้านเฮามีดีมานด์ตั้ง หกแสน ตันจากสองประเทศใหญ่ๆ ฟังแล้วคือจักสิซังคือกันเด้อพี่น้อง เพราะดีมานด์แบบนี้ มันคือแรงดันสำคัญที่สิพาราคาข้าวขึ้นได้ในอนาคต เหมือนมีคนมายืนรอซื้อของหน้าบ้านหลายๆ โต ราคามันก็บ่ต้องถูกดันให้ต่ำลงอีกต่อไป หลังจากเล่าข่าวดีแล้ว ท่านนายกยังวางหลักใหญ่ของนโยบายสามข้อ ซึ่งเฮ็ดเพื่อข้าวไทยในระยะยาว ข้อแรก คือการบริหารราคาข้าวให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม บ่ให้ราคาตกจนชาวนาบ่ได้ทุนคืน ข้อ สอง คือเพิ่มศักยภาพการแข่งขันของข้าวไทย ทั้งเรื่องคุณภาพ เรื่องมาตรฐาน เรื่องโลจิสติกส์ เรื่องความสะอาด เรื่องความนุ่ม เพื่อให้ข้าวไทยยืนหนึ่งในตลาดโลกอยู่เด้อ ส่วนข้อสุดท้าย คือสร้างเสถียรภาพตลาด ทั้งตลาดในไทยและต่างประเทศ ให้การขายข้าวมันนิ่งขึ้น มีความต่อเนื่อง บ่ขึ้นขึ้นลงลงให้หัวใจพี่น้องเต้นตามราคาอยู่ทุกปี คราวนี้มาถึงเรื่องที่กระทบพี่น้องโดยตรงเด้อ กรมการค้าภายในออกมาอัปเดตว่า นบขได้เห็นชอบให้ปรับโครงการ สินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปี โดยให้เกษตรกรเอาข้าวฝากยุ้งฉางไว้ หนึ่งถึงห้า เดือน ตั้งเป้าไว้ สาม ล้านตัน ซึ่งข้อดีคือ เวลาข้าวออกพร้อมกัน ราคามันมักสิลง พี่น้องฝากไว้ก่อน รอราคามันดีค่อยขายก็ลดความเสี่ยงได้หลายอยู่น้อ และถ้าไผมียุ้งฉางของโตเองสิได้ค่าฝากเก็บ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อตัน ถือว่าเป็นการช่วยค่าใช้จ่ายแบบได้จริงเด้อ อีกโครงการหนึ่งคือโครงการดูดซับส่วนเกิน อันนี้ก็ตั้งเป้าไว้ สาม ล้านตันคือกัน เขาสิเอาข้าวส่วนเกินออกจากตลาด แปรรูปเป็นข้าวถุง แล้วส่งไปยังหน่วยงานต่างๆ เช่นกระทรวงยุติธรรม กองทัพ และหน่วยงานรัฐต่างๆ วิธีนี้ช่วยกันราคาข้าวตกได้หลาย เพราะถ้าปล่อยให้ข้าวล้นตลาด ราคามันสิลงแน่นอน แต่โครงการนี้มันคือวางกันไว้ล่วงหน้า เพื่อให้ตลาดมันนิ่งขึ้นดีหลาย พอเรื่องสั้นๆเสร็จแล้ว เขายังมีแผนยาวคือกันเด้อพี่น้อง โดยนโยบายยาวสิเน้นปรับโครงสร้างการผลิต เช่นศึกษาว่าพื้นที่ใดควรลดการปลูกข้าวนาปรัง พื้นที่ใดควรปรับให้เหมาะกับตลาด โดยตั้งเป้าไว้ หนึ่ง ล้านไร่ เพื่อให้การผลิตมันมีคุณภาพขึ้นมิใช่ปลูกแบบผิดพื้นที่ จนผลผลิตมันบ่สมบูรณ์ และที่สำคัญคือการส่งเสริมให้เกษตรกรหันไปปลูกข้าวประณีต หรือข้าวพรีเมียม เช่นข้าวหอมมะลิ ข้าว จี ไอ หรือข้าวที่มีเอกลักษณ์เฉพาะถิ่น เขาตั้งเป้าว่าปีนี้สิสนับสนุนกลุ่มเกษตรกร สองร้อย กลุ่ม พร้อมงบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้าน เพื่อส่งเสริมเมล็ดพันธุ์ที่ดี และตลาดที่รองรับอย่างชัดเจน กรมการค้าภายในยังมีตลาดนัดข้าวเปลือกอีกเด้อ เดินหน้าเปิดบ่น้อยกว่า สามสิบ จุด ครอบคลุมกว่า สี่สิบ จังหวัด วิธีการคือ เปิดพื้นที่ให้โรงสี และผู้ประกอบการมารับซื้อข้าวจากชาวนาโดยตรง ในราคานำตลาด ทำให้เกิดการแข่งขัน เวลามีคนแย่งซื้อ ราคาข้าวมันก็สิปรับขึ้นเองตามธรรมชาติ แบบนี้พี่น้องชาวนาก็ได้ประโยชน์เต็มๆ สำหรับสภาพตลาด มีทั้งข่าวดีและข่าวลบปนกันเด้อพี่น้อง ตลาดโลกก็กำลังผันผวน เพราะอินเดียมีสต็อกล้น ฟิลิปปินส์งดนำเข้า อินโดชะลอซื้อ แต่ก็มีข่าวดีคือ เวียดนามผลผลิตลดเพราะภัยธรรมชาติ ทำให้ตลาดยังต้องการข้าวหอมมะลิไทยอยู่หลายอยู่เด้อ ล่าสุด วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ราคาข้าวหลายพื้นที่ปรับขึ้น เช่นข้าวหอมมะลิอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย บาทต่อตัน ข้าวขาวอยู่ที่ หกพันหนึ่ง ถึง หกพันแปดร้อย บาทต่อตัน และข้าวชนิดอื่นๆกันเริ่มขยับตามกัน บ่าวท๊อปอยากให้พี่น้องมองเห็นว่า
คลิปก่อน ว่าเกี่ยว
ช่วงเวลานี้คือจังหวะที่ข้าวไทยมันกำลังมีโอกาสใหญ่
ทงเบิดทุกทง ปรากฏว่า คนเกี่ยวบอกว่าบ่ไหวดอกว่า
ตลาดกำลังเปิด ราคามีแนวโน้มดีขึ้น
เขาเจ้า
รัฐบาลก็มีมาตรการช่วยทั้งสั้นและยาว
ทั้งลม มีแต่ขี้ตม
พี่น้องก็ควรเตรียมโตเองคือกันเด้อ โดยเฉพาะเรื่องเมล็ดพันธุ์ เรื่องคุณภาพ
ได้
และถ้าไผพอมีทุนมีพื้นที่
รถมาคันหนึ่งหลงทางมาก็เอาเลยนะครับเมื่อวานนี้ครับ
ควรหูจักสร้างยุ้งฉางของโตเองเด้อ เพราะมันคือสมบัติของครัวเรือนจริง
ปรากฏว่า ถิ่มกับเอาซ้ำกันครับพี่น้อง
ๆสุดท้ายนี้บ่าวท๊อปลูกอีสานบ้านโคก
เฮ็ดจากเฮ็ดซ่าก็จะมันลำบากชีวิต
ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกคนเด้อ
ชาวไร่ชาวนาก็ได้ เบิ่งแหน่พี่น้อง
ข้าวคือชีวิตของเฮา
เฮ็ดแล้วก็ต้องมาตาก
ข้าวคือเหงื่อที่ออกกลางแดด
มาล้างมาถูอยู่เพิ่นพี่น้อง
ข้าวคือความภูมิใจของคนอีสาน
จั่งใด ข้าวสิกิโลละ
มื้อนี้มีแต่ข่าวดีหลายอย่างบ่าวท๊อปหวังว่า
สิบห้าบาท
เฮาสิได้เห็นราคาข้าวดีขึ้นต่อเนื่อง
จั่งซี้เด้อ บ่ลืมตาอ้าปากได้แล้วครับเดี๋ยวนี้
และชาวนาอีสานบ้านเฮา สิได้ลืมตาบ้าง
ลำบากคักพี่น้องเอ้ย
กินดีอยู่ดีขึ้นกว่าก่อน
มื้อนี้ก็สิหมดมื้อแล้วครับมื้อนี้
ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาฟัง
มีเวรมีกรรมอิหยังมันก็สิมาปีนข้าวปีนน้ำอยู่นี่ครับมื้อนี้
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวท๊อปลูกอีสานบ้านโคกเด้อ
บ่ได้ไปไสดอกมื้อนี้ครับฟุตบอลคือสิบ่ได้ไปเตะดอกคิดว่า
เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน และพ้อกันในคลิปหน้าเด้อพี่น้อง
สำหรับคลิปนี้เอาไว้ก่อนครับอีกจักหน่อยก็สิมาเบิ่งปีนข้าวครับ
บ่าวท๊อปขอลาไปก่อนเด้อ สวัสดีครับพี่น้อง
ลงคลิปให้เบิ่งอีกเที่ยหนึ่งครับผมครับ